ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้บังก้าฟูสกอร์ก็ มาเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ มาให้บอลสองตัวเน้นๆ ในสำหรับวันนี้บังก้าเล็งไปที่ ลีกของลาลิก้าสเปน บังก้าเล็งไปที่คู่แรกอาเมเรียเปิดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน ในฝั่งของอาเมเรียนั้นห้านัดหลังสุดของเขา ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ในการแข่งขันล่าสุดของเขา แข่งกับกานาดา ซี เอฟ ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยฝั่งกานาดา ซี เอฟ นั้นมีใบแดงติดมาด้วยนะครับ ในราคาแฮนดิแคปเปิดอยู่ที่ราคาปอปอส่วนสูงต่ำนั้นออกไปทาง under นะในส่วนในส่วนของห้านัดหลังสุดของเขา ส่วนใหญ่แล้วจะออกไปทาง under นะ และมีหนึ่งเกมที่ออกไปทาง over เอามาดูในส่วนของราโยบาเยกาโน ห้านัดหลังสุดของเขา ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง ในการแข่งขันล่าสุดของราโยบาเยกาโนนั้น เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับไบตัน ในราคาที่แคปเปิดอยู่ที่ราคาหนึ่งลูก ส่วนสูงต่ำนั้นออกไปทาง under นะครับ มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของเจ้าถิ่นกัน สภาพสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นนั้นเจ้าถิ่นอาเมเรียภายใต้การทำทีมของกุนซือใหม่อย่างบิเซนเต้โมเรโน ด้วยสภาพความพร้อมวันนี้ของเขาจะขาดริโอบาติเตากับมาตินสวิสกี้ สองแข้งที่ยังเจ็บยาวอยู่ตั้งแต่ซีซั่นก่อนที่ยังลง ลงสนามช่วยทีมไม่ได้นะฮะ ในด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ด้วยแดนกลางจะวางกาซาโล โมเรโล และคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างราซาโร อาดีเอมบาบา และแข้งตัวยืมอย่างหลุยส์ซอเรส หอกโคลอมเบียลงบู๊ในเกมที่ในเกมนี้ด้วยนะฮะ ในทางฝั่งของทีมเยือน ทางฝั่งของทีมเยือนราโยบาเยกาโนภายใต้การทำทีมของเฮดโค้ชคนใหม่อย่าง ฟรานซิสโกสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนตกค้างแต่อย่างใด ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยแข้งใหม่ สาม รายพร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมนี้โดย นำมาโดยฟอริยอง เลเนินกองหลัง บาบาชา เอสปิโน แบ็กซ้าย และอาริเดเน่ เอนันเดสกองหลัง ขณะที่สามประสานในแดนหน้าจะวางซาวาดอร์ ซาเซ่ ราอูลเด โตมัส และอีซี่ปาโลซอน ลงบู๊ในเกมนี้ เรามาดู ราคาบอลของคู่นี้ ราคาของคู่นี้เบ็ดสามหกห้าเปิดอยู่ที่ราคาปป ตอนนี้ราคายังนิ่งๆอยู่นะครับ ในราคาจ่ายน้ำล้นๆใน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ส่วน สูงต่ำนั้น สอง ลูกครึ่ง ตอนนี้ไหลลงไปถึง สอง ลูกควบนะฮะ ในราคาจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า นะฮะ ตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำแปด ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนต่ำนั้น ศูนย์จุดเก้าห้า ตอนนี้ไหลขึ้นมาที่น้ำล้นๆ สำหรับคู่นี้บังก้าก็จะฟันธงไปที่ ต่ออาเมเรียในราคาปอปอ ต่อราคาปอปอนะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับคู่นี้ก็เราก็ยังอยู่ในลีกลาลิก้าสเปน เรามาดูกันที่ คู่ของ เซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม ทีมเยือนอย่างบาเลนเซีย อ่ะเรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของเขากัน ห้านัดหลังสุดของเขานั้นชนะเพียงแค่หนึ่งเสมอสองแพ้สอง ในทางเซบีย่านั้นแข่งขันล่าสุดกับเอติโกมาดริด เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในราคาแฮนดิแคปเปิดอยู่ที่ราคาปป ส่วนสูงต่ำนั้นออกไปทาง under ทั้งสามเกมและ over สองเกม ในห้านัดหลังสุดของบาเลนเซียนั้น ชนะสี่ เสมอศูนย์และแพ้หนึ่งในการแข่งขันล่าสุดของบาเลนเซียนั้นแข่งขันกับแอสตันวิลล่า แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อหนึ่งในราคาที่เก็บเปิดอยู่ที่ปอปอ ในส่วนสูงต่ำนั้นออกไปทาง under มาดูสภาพความพร้อม ก่อนเกมเจ้าบ้านอย่างเซบีย่ากัน สภาพความพร้อมของเจ้าบ้านของเซบีย่านั้นกุนซือโมเซหลุยเมดิเลบา สภาพความพร้อมวันนี้มีรอเช็คความฟิตของโมเซ่อังเคิล คาโมนา ลุนวิก โอโกตินสันและตองกี นีองซู ว่าจะพร้อมลงสนามได้หรือไม่ด้านการจัดทัพคาดว่า พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางจะวางแก่นหลักอย่างอีวาน ลิคาติด กับลูคัส โอกัมโปส และอิริก ลาเมล่าคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างยูเซิร์ฟ เอ็น เนซิลี่ล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับ ในฝั่งของทีมเยือน ทัพค้างคาวนั้น บาเรนเซียภายใต้การทำทีมของรูเบนบาราคา สภาพความพร้อมวันนี้จะไม่มีมาร์คอังเคอร์และ อัลเบโตมารีที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามเป็นไปไม่ได้นะฮะด้านการจัดทัพคาดว่าเกมนี้พวกเขาจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ลงบู๊โดยที่แดนกลางจะวางอังเคอร์ อัลเมดาคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างอูกูดูโร ดิเอโกโรเปสและซามูคาสติมิโค ลงราตะข่ายในเกมนี้ ก็เตรียมความพร้อมของคู่เซบีย่าและบาเลนเซียเป็นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาดูราคาของเขากัน ราคาของเขา ราคาเปิดอยู่ที่ราคาปอปอตอนนี้ไหลขึ้นไปที่ครึ่งลูกนะฮะในราคาจ่ายน้ำเก้า ศูนย์จุดเก้าสาม ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะฮะในส่วนสูงต่ำนั้น ในราคาสองลูกควบน้ำราคายังนิ่งๆอยู่นะครับในราคาจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำล้นๆส่วนต่ำนั้น อยู่ที่น้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ตอนนี้ไหลลงมาที่ ศูนย์จุดแปดแปด คู่นี้บังก้าก็จะฟันธงไปที่ ต่อ เซบีย่า ในราคา ครึ่งลูกนะฮะ บังก้าก็ มีเพียงสองตัวเน้นๆแค่นี้ในช่วงแรก และมาเจอกันใหม่ในช่วงที่สอง ในช่วงเย็นๆนะฮะ
จะเศร้าเรียงไกล
สำหรับวันนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้บังก้าด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้บังก้าก็ขอเอาขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ